สวัสดีครับ อิงอิงก็คุณแม่มะลิ เอาไปเล่นเรียบร้อยแล้วจ้านั่น หมดแล้วจ้าสีขาว ว่าไงเจ้าหนูน้อยเอ้ย นอนยังไงให้คุณแม่เอาไปเล่น หืม กระจัดกระจายหมดเลย นอนตรงนี้นี่ เหลือแต่สี ขาว สีขาวไปเรียบร้อยแล้ว คุณแม่เอาไป เล่น ว่าไงขวัญเอ้ย ทำไมไม่บอกแม่ อย่าเอา หมอนของหนูไปเล่นฮะขวัญ หลายอย่างแล้วนะคุณแม่ทั้งผ้าห่ม ทั้งผ้าปู ทั้งหมอนอิงอิง สวัสดียามเช้าๆคุณแม่หน่อยแล้วขวัญใจเอ้ย ดูแม่เธอทำที่นั่น ไปหมดแล้วที่เนาะหมอน หมอนของน้องขวัญใจนี่ คุณแม่เอ้ยคุณแม่ คุณแม่ทำไมต้องเอาของหนูไปเล่นหมดเลย หนูจะเอาหมอนที่ไหนมารองนอนทีนี้ อยู่ข้างหลังหนูนั่น ขาวไปหมดเลย ไปแล้วไปแล้ว ทำไมถึงทำของลูกอย่างนี้เนาะคุณแม่มาเลยเอ้ย เอาของลูกไปเล่นจะกัดจะกัด กระจายหมดแล้วนี่ กระจัดกระจายหมดเลย ขวัญ ขวัญเอ้ย ขวัญ มานี่แล้วขวัญ ขวัญเอ้ย ขวัญ ขวัญใจเอ้ยขวัญใจเอ้ย ขวัญใจเอ้ยไปไหนเนี่ยนะขวัญใจ โอ้ โอ้ โอ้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  หายไปไหนไปหมอบอยู่ตรงไหนเนาะ สวัสดีแม่แม่ยามเช้าหน่อยแล้วขวัญเอ้ย ตื่นเช้าจังเลยวันนี้เนาะ ครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขวัญใจวิ่งชน โอ้ยแม่มะลิจ๋าหนูทำอะไรคะเนี่ย แม่มะลิ ทำไมวันนี้หิมะตกนะคะวันนี้ โอ้โห อากาศหนาวจนหิมะตกเลยนะแม่มะลิตกก็ตกแต่ในคอกนะคะ ขวัญขวัญ ขวัญจ๋าขวัญจ๋า ขวัญจ๋า นู่ขวัญใจก็สดใสร่าเริงในวันที่หิมะตกนะคะตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดคอกอยู่นะคะยังเก็บไม่เสร็จนะคะ โอ้ หนาวหนาวนะคะแม่แม่คะเนื่องจากว่าวันนี้หิมะตกนะคะ ขวัญจ๋า หนูรู้หรือเปล่า หนูรู้หรือเปล่า อืม อืออือ อะไรแม่มะลิรักกัน รักกันโอ้ยใครจะไปว่าแม่มะลิ อืม โอ้โอ้ ยืดแข้งยืดขานะออกกำลังกายโอ้ยขวัญก็เดินวนไปวนมานะคะน้องขวัญ นู่นโอ้โหตัวใหญ่ๆมาแล้วเนาะ โอ้ยคันนะคะคัน เกาเกา โอ้ ตัวใหญ่ใหญ่ อืม คันสะโพกแล้ว นู่ ค่ะแม่มะลิค่ะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรน้องขวัญปลอบแม่ก่อนไม่เป็นไรค่ะวันหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะคะเข้าใจไหมคะ ไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไรโอเคเรารู้เรื่องกันแล้วนะคะเรารู้เรื่องกันแล้วไม่เป็นไร อย่าทำอีกก็พอนะคะแม่มะลิ น้องขวัญปลอบแม่ นี่ โอเค จุ๊บค่ะ จุ๊บน้องหยกยามเช้านะคะ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ สวยจังเลยอ่ะ เช้านี้ตื่นขึ้นมาสวยจังเลย สวัสดีตอนเช้าค่ะแม่มะลิสวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ สาวน้อยขวัญใจจ๋า โอ้ อะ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  ทำอะไรเอ่ย น้องขวัญทำอะไรจ๊ะ แม่จุ๊บเอาแม่จุ๊บ จุ๊บน้องสวัสดีตอนเช้านะคะแม่จ๋า จุ๊บ นี่ น้องทำอะไร น้องทำอะไรคะ